ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้นิชาพามา ชมบ้านเก่านะคะ ฝาทั้งหมดจะเป็นสักนะคะ ส่วนพื้นนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ที่หน้า 9 หน้า 10นะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นประดู่นะคะ ไม้ประดู่แล้วก็ไม้แดงนะคะ นี่คือไม้ประดู่กับไม้แดงนะคะ ช่วงนี้นะคะ หน้า 9 หน้า 10นะคะ ส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นไม้เต็งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นไม้เต็ง ส่วนเสาจะอยู่ที่หน้า 6นะคะ ไม้เต็งนะคะ ทั้งหมดมี 18 ต้นนะคะ เสานะคะ 18 ต้นคือยาวหมดเลยนะคะสำหรับเสานะ ยาวอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะคะ เสานะคะ5 เมตร 50ถึง 6 เมตรนะคะ เสา ทั้งหมดจะยาวนะคะ 18 ต้นนะคะ บ้านพื้นที่ทั้งหมด ช่วงนี้จะเป็นเต็งนะคะ เต็งนะคะ ส่วนหน้าถังจะเป็นสักนะคะ หน้าถังหน้า 10นี่จะเป็นสักนะคะ เป็นสักทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 แผ่นเนาะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีสักนะคะ หน้า 7 หน้า 8นะคะ อยู่อีกแผงนึงนะคะ สำหรับบ้านทั้งหมดกว้างยาวก็จะอยู่ที่10 คูณ 15นะคะ หลังนี้นะคะ10 คูณ 15กันเลย คือค่อนข้างจะไม้เยอะนะคะ นี่เป็นไม้เต็งนะคะ แล้วก็ เป็นครัวโบราณของแกก็อาจจะได้เป็นบางแผ่นนะคะสำหรับครัวตรงนี้นะคะ ของตายายแกไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น ช่วงนี้จะเป็นไม้ ตะแบกปนมะม่วงป่านะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงชานบ้านเนาะ ฝาแล้วก็หน้าต่างนะคะ หน้าต่างคือ ใช้ได้นะคะ หน้าต่างสวยนะคะ หน้าต่างสักแนวแบบ สายฝนแบบค่อนข้างจะโบราณแต่ว่า สวยค่ะ สวยมากนะคะสำหรับหน้าต่างนะคะ นี่นะคะ ฝานะคะ ฝาสวยงามนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ พื้นทั้งหมดจะได้อยู่ที่ 9 ยกนะคะ หลังนี้นะคะ 9 ยกนะคะ ไม่ได้นับสักนะคะ <laughs> ไม่ได้นับสักตรงนี้ หน้าถังนะคะ นี่นะคะ หน้าต่างจะสวยเลยนะคะ หน้าต่างก็สวยมากๆเลย ตายายแกก็ยังอยู่นะคะ แต่แกทำบ้านนี่ไงแกทำบ้านชั้นเดียวอยู่แล้วนะคะนี่ หลังนี้นะคะ แกขึ้นไม่ไหวแล้ว หลังนี้ก็เลยปล่อยขายนะคะ ขึ้นไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างล่าง อ้าวเดี๋ยวหนูขอถ่ายข้างล่างหน่อยนะคะ ตาแป๊บหนึ่ง นะคะ ช่วงนี้จะเป็นแดงประดู่ ถ้าเป็น ข้อสองจะเป็นไม้อะไรคะตาพอจำได้ไหมเอ่ย
ไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ จะเป็นรวมเนื้อแข็งเนาะ
ครับ
นี่เจ้าของบ้านเขาบอกเองนะ <laughs> ไม่รวมเนื้อแข็งนะคะ ประมาณเต็ง ส่วนมากจะเป็นไม้เต็งเนาะ นะคะ ข้อสองจะหนาอยู่ที่2 นิ้วเลยนะคะ ยาว6 เมตรเลยนะคะสำหรับข้อสองของตานะ คะ สวยนะคะหลังนี้นะคะ เสายาวตลอดเลยเนาะตาเนาะ
ครับ
เสายาวตลอด เสาทั้งหมดมีกี่ต้นคะตาพอจะจำได้ไหมคะ
เฉพาะตัวนี้มัน
12เนาะ
12ต้น
ตัวนู้นอีกก็เป็น18ใช่ไหมคะ
ครับ18
เป็น18ต้นจะยาวหมดเลยใช่ไหมคะตา
ครับยาว
ยาวหมดเนาะโอเคนะคะ จะยาวหมดเลยนะคะสำหรับเสาเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา เดี๋ยวนิชาพาดูรอบนอกแป๊บนึง นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะคะ จะเป็นฝาสักเก่าเนาะหน้าต่างเก่า สวยๆเลยนะคะ